สวัสดีปีใหม่ชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านด้วยนะคะ เราก็กลับมารับการพยากรณ์เป็นรายปีกันแล้วนะ ประจำปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เป็นเค้าโครงภาพรวมหลักใหญ่ที่อาจารย์จะมาพยากรณ์โดยใช้หลักของโหราศาสตร์ไทย โดยจะมีดวงดาวสี่ดวงด้วยกันนะคะ ที่เป็นดวงดาวที่มีอิทธิพลต่อชาวลัคนาราศีมีน เป็นดวงดาวที่ใหญ่นะคะ ที่โคจรค่อนข้างนานกว่าจะยกย้ายราศีนะ เพื่อให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นได้รับความรู้เกี่ยวกับเรื่องของดาวพระพฤหัสบดี ดาวพระเสาร์ ดาวพระราหู และดาวพระมฤตยูนะคะ ที่โคจรอยู่ในดวงชะตาของท่านตลอดทั้งปีนี้ด้วยนะว่าท่านจะรับมือกับภาพรวมหลักใหญ่ๆที่จะเกิดขึ้นกับท่านอย่างไรนะ ขอให้ฟังไว้เพียงแนวทางเท่านั้นนะคะก่อนอื่นขอให้ทุกท่านนะคะ ผูกดวงวางลัคนาแล้วได้ลัคนาสถิตราศีมีน คำพยากรณ์ที่อาจารย์จะให้ไว้นี้นะคะ ก็จะมีความชัดเจนมากกว่าดูแบบราศีด้วยนะ ในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้นะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มกราคม จนถึงวันที่ สามสิบ เมษายน ตลอด สี่ เดือนแรกของปีนี้นะคะดาวพระพฤหัสบดีนั้นก็ได้โคจรอยู่ในภพกดุมภะ โดยโคจรได้ตำแหน่งราชาโชค ซึ่งดาวพระพฤหัสบดีนั้นนะคะ เป็นดาวประจำตัวของชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะ จึงทำให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะยังคงมุ่งมั่นอยู่กับเรื่องของการหาเงินหาทองสร้างรายได้ โดยชาวลัคนาราศีมีนจะรู้จักวางแผนบริหารจัดการนะคะในเรื่องของการเงินได้เป็นอย่างดีด้วย รู้ช่องทางการตลาดดี จึงทำให้ธุรกิจกิจการ รวมถึงสิ่งที่ท่านกำลังคิดแล้วลงมือทำแล้วนะคะ จะได้รับผลดีกับท่าน ได้รับผลตอบแทนที่ดีกลับมา มีผลกำไรเกิดขึ้น เรียกว่าเป็นจังหวะที่การเงินการทองรายได้นะคะ มักจะเข้ามาอย่างง่ายๆด้วยนะ ทำน้อย ได้มากได้ดีกว่าคนอื่นด้วยที่ทำธุรกิจเดียวกับท่าน เพราะฉะนั้นนะคะ ตลอดทั้ง สี่ เดือนแรกนี้ถือว่าเป็นช่วงโปรโมชั่นที่ดีเกี่ยวกับเรื่องของการสร้างรายได้ให้กับชาวลัคนาราศีมีน นอกจากนั้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะได้รับการส่งเสริมเกื้อกูลจากผู้หลักผู้ใหญ่ในเรื่องของการเงินเป็นอย่างดีนะ ท่านใดที่ว่างงานก็ให้รีบสมัครงานได้เลยนะคะ เพราะอยู่ในช่วงของการที่ผลตอบแทน หรือว่าเงินที่ท่านเรียกไปจะได้ตามที่ท่านปรารถนาด้วยนะ ทั้งนี้ทั้งนั้น ขึ้นอยู่กับความรู้ความสามารถประสบการณ์ ลักษณะงานที่ท่านทำด้วยนะคะ ส่วนท่านใดที่เป็นเจ้าของกิจการนะคะ อาจารย์มองว่าก็ไปได้ดีเช่นเดียวกัน ชาวลัคนาราศีมีนนั้นจะเริ่มได้เก็บเกี่ยวผลกำไรจากธุรกิจที่ท่านได้ทำ ถึงแม้ว่าที่ผ่านมานะคะ อาจมีเหตุสะดุดล่าช้าบ้าง ได้ไม่ครบ ได้ไม่เต็ม ถูกหักถูกทอน แต่ตอนนี้นะคะ ปัญหาต่างๆในเรื่องของการเงินจะเริ่มคลี่คลายลงไปบ้าง ในวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไปนะ ดาวพระพฤหัสบดีจะโคจร ยกย้ายราศีนะคะ เข้าสู่ภพสหัชชะ โดยโคจรร่วมกับดาวพระมฤตยู เป็นไปได้ว่านะคะ ในช่วงนี้ชาวลัคนาราศีมีนจะเริ่มมีการวางแผนการดำเนินชีวิตทำอะไรมักคิดและไต่ตองเป็นอย่างดี อาจได้มีการเดินทางบ่อยเดินทางไกลเกิดขึ้น ท่านอาจได้ไปพบปะพบเจอเพื่อนฝูง พี่น้อง คนในสังคมของท่าน โดยบุคคลเหล่านี้นะ มักจะนำโอกาสดีๆมาให้กับชาวลัคนาราศีมีนด้วยนะคะ ซึ่งการที่ชาวลัคนาราศีมีนได้เดินทางได้ออกสังคมนั้นอาจารย์มองว่านับว่าเป็นเรื่องที่ดี การติดต่อพูดคุยเจรจาใดๆนะคะ ก็เป็นไปในทิศทางที่ค่อนข้างดี จึงเหมาะกับท่านที่ต้องทำงานที่มีอาชีพนะคะ เกี่ยวกับเรื่องของการขาย นักการตลาด พ่อค้าแม่ค้า นายหน้าตัวแทน คนคอยประสานงาน พ่อค้าคนกลาง รวมถึงในช่วงนี้หากท่านได้ออกสื่อ ออกอีเวนต์ ออกสังคม จะดีมากเลยนะคะ ท่านใดนะคะที่ทำธุรกิจกิจการเกี่ยวกับการค้าการขาย ควรจะมีการโปรโมท ลงโฆษณา ออกสื่อประชาสัมพันธ์บ่อยๆ จะเกิดผลดีให้กับธุรกิจของท่าน จะทำให้ธุรกิจของท่านเนี่ยมีการเติบโตได้อย่างรวดเร็ว แถมท่านยังได้ฐานลูกค้าที่เพิ่มมากขึ้นด้วย ระยะนี้นะคะ หลังจากวันที่ สามสิบ เมษายนเป็นต้นไป ตลอดทั้งปีชาวลัคนาราศีมีนนั้น อาจได้ไปพบปะพบเจอผู้คนมากหน้า หลายตา อาจได้ไปพบสังคมใหม่ๆ นอกจากนั้นแล้วนะคะ ชาวลัคนาราศีมีนยังจะมีโชคจากการเดินทาง เดินทางแล้วมักมีเรื่องดีๆ มีข่าวดีเข้ามาหาท่าน บางท่านค่ะได้ไปพบคนถูกใจ ได้เริ่มต้นความรักสานสัมพันธ์ความรักเกิดขึ้น การทำข้อตกลงสัญญาใดๆอาจารย์มองว่าดูจะราบรื่นดี แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นนะคะ ก็เป็นแค่ช่วงบางจังหวะ ดาวพระเสาร์เองที่โคจรอยู่ในมุมวินาศกับดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนตลอดทั้งปีนี้เลยนะคะ ซึ่งดาวพระเสาร์นั้นนะ ก็เป็นตัวแทนนะคะของความกดดัน ความอดทนอดกลั้น จึงทำให้ชาวลัคนาราศีมีนอาจจะรู้สึกว่าตัวท่านเองต้องมาเจอเรื่องอึดอัดใจ เหมือนถูกบีบบังคับ ทำอะไรมากไม่ได้นะคะ เหมือนอยู่ในสภาวะที่จำยอม ต้องทำ บางท่านก็เจอภาระหน้าที่ที่ต้องแบกรับเอาไว้ แต่ในด้านดีนะคะ จะส่งผลดีให้กับชาวลัคนาราศีมีนที่ทำงานเกี่ยวกับต่างประเทศ ต่างชาติ สื่อโซเชียลออนไลน์ การทำงานเป็นกะนะคะ ทำงานเบื้องหลัง ทำการค้าการขายต่างถิ่นต่างแดนนำเข้าส่งออก บางท่านฐานพื้นดวงเดิมที่กำเนิดมานะคะ พื้นดวงดี หรือเป็นคนที่ชอบทำแต่สิ่งดีๆมาตลอดนะ อาจจะมีโชคมีลาภไม่คาดฝันเกิดขึ้นแบบฟุกๆด้วยนะคะ รวมทั้งระยะนี้ตลอดทั้งปีชาวลัคนาราศีมีนอาจได้สิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะ ได้เครื่องรางของขลังมาครอบครองก็ได้ หรืออาจจะไปสัมผัสกับเรื่องลึกลับด้วยนะ ท่านใดที่ชอบเข้าสมาธิภาวนานะคะ จะส่งผลดีกับท่านมาก เพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีมีนท่านใดที่รู้สึกว่าตัวเองอยู่ในภาวะที่แบบเครียดง่าย หรือว่าคิดมาก วิตกกังวลง่าย หรือว่าฟุ้งซ่านง่ายอะไรพวกนี้นะคะ ท่านควรหาโอกาสไปฟังเพลงที่มันรีแลกซ์ หรือว่าไปทำอะไรที่เรารู้สึกสบายใจ หรือว่าหาโอกาสเข้าวัดปฏิบัติธรรม หรือว่าอยู่บ้านก็สวดมนต์ภาวนาบ้างนะคะ จะทำให้ความอึดอัดใจทั้งหลายเนี้ยมันจะเบาลง เพื่อเป็นการลดพลังงานของดาวพระเสาร์ด้วยนะ ดาวพระราหูเองนะคะ ที่มาโคจรทับจุดเกิดของชาวลัคนาราศีมีนตลอดทั้งปีเช่นเดียวกัน ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีมีนนั้น อาจจะมีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นกับวิถีชีวิตของท่าน เช่นอาจจะมีการเปลี่ยนแปลงที่อยู่ที่ทำงาน เปลี่ยนแปลงการทำสัญญานะคะ อาจมีการเดินทางบ่อยมากขึ้น เป็นชีวิตที่ไม่ค่อยได้อยู่นิ่ง ชีพจรลงเท้านะคะ สิ่งที่ต้องระวังสำหรับชาวลัคนาราศีมีนนั้นนะคะ ท่านเองต้องระวังในเรื่องของความกล้าได้กล้าเสีย กล้าเสี่ยง ความใจใหญ่เกินไป รวมถึงระวังในเรื่องของการส่งสารคนผิด หูเบา อาจถูกชักจูงง่าย หรือว่าถูกคนไม่หวังดีน่ะเข้ามาพัวพันโดยที่ท่านไม่รู้ตัวก็ได้ เจอคนเอารัดเอาเปรียบถูกหลอกถูกโกง ผลประโยชน์ที่ควรจะได้กลับไม่เป็นไปตามข้อตกลง หรือไม่เป็นไปตามคาดที่ท่านได้คิดไว้ด้วยนะคะ นี่ก็เป็นภาพรวมของดวงชะตาของชาวลัคนาราศีมีนทุกท่านด้วยนะ อาจารย์มองว่านะ ก็มีทั้งเรื่องที่ดีแล้วก็เรื่องที่ต้องระวัง เมื่อท่านระวังตามที่อาจารย์ได้บอกแล้วเนี่ย อาจารย์มองว่าวิถีชีวิตของท่านก็จะมีความราบรื่นค่อนข้างดีอยู่ด้วยนะ ส่วนดวงรายเดือนอาจารย์จะทยอยทำให้กับชาวลัคนาราศีมีนไว้ เพื่อให้ท่านวางแผนดวงชะตาเป็นรายเดือนไปนะคะ เป็นการโฟกัสแบบค่อนข้างตรงจุดทีละทีละเดือนทีละเดือน เพื่อให้ท่านวางแผนชีวิตได้อย่างดีขึ้นนั่นเองนะคะ อาจารย์ต้องขอขอบคุณทุกกำลังใจเลยนะ ไม่ว่าจะเป็นการกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้อาจารย์ด้วยนะคะ และคอมเมนต์พลังงานดีๆที่เติมเต็มกำลังใจที่มอบให้กันเสมอมาด้วยนะคะ ก็ขออยู่เป็นครอบครัวที่น่ารักแบบนี้ต่อไปนะ หากอาจารย์ผิดพลาดพลั้งประการใดไป ก็ให้อภัยซึ่งกันและกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ